สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
โฟครับ
วันนี้นะคะเฟิร์นกับโฟก็มีอะไรมาเล่น นี่นะคะเฟิร์นกับโฟก็ซื้อมาจากร้านฟิล์มฟิลช็อปค่ะ รู้จักพี่ฟิล์มน้องฟิลกันไหม ก็น่าจะรู้จักนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมเครื่องซักผ้านะคะโฟเคยซักผ้าไหม
เคย
เคยเหรอ
ซักอย่างเงี้ยซัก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 
อ๋อที่ซัก
ซักผ้าขี้ริ้ว
วิธีซักผ้า นี่มันจะเป็นอย่างนี้ น่ากินมากเลยอ่ะ
งั้นแกะกันเลยไม่ต้องพูดมาก จะได้กินเร็ว
นี่อย่าเพิ่งต้องดูวิธีทำก่อน มีแค่3มีประกอบ1ขั้นตอนแล้วก็วิธีทำ3ขั้นตอน
ๆฮะ
นะมันดูง่ายมากเลยอ่ะ
แค่สามขั้นตอนเองอะ
ใช่ 3ขั้นตอนอย่างง่ายอย่าบอกเลย
เหรอ ไหนขอดูหน่อย
เราจะได้สีอะไรอ่ะ รู้แล้วมี4สี ขาวชมพู ฟ้า แดง
หนูอยากได้สีแดงมากกว่า
เฟิร์นอยากได้สีขาวอ่ะ
อ๋อ
ก็สีขาวเล่นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนี่
ก็จริงด้วย
นี่แล้วมันก็น่ารักด้วยดูสิ โหหน้าตาอย่างเบลอะใสๆเป็นเด็กใสๆ
มารีบแกะกันเลย
ลุ้นแล้วว่าจะเป็นสีอะไร
แกะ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  เฮ้ยได้สีอะไรอ่ะ ได้สีอะไรหยิบให้ดูหน่อย
ได้สีขาว หน้าตาแบวมาก
โอ้
สีขาว
อยากได้สีอื่นมากกว่า
อ้าวแต่ได้สีขาวก็เล่นได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย
แต่ก็จริงนะครับ
ไม่ว่าสีอะไรก็เล่นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ
งั้นแกะอันนี้กันเลยนะ
ไม่มีอันนี้เนี่ย มีหลอดกับผงด้วยอันนี้ต้อง
งั้นหนูแกะอันนี้
เป็นการต่ออาให้โฟแกะ
เฮ้เฮ้หนูชอบต่ออยู่แล้ว
อันนี้คือ
นี่สติกเกอร์
มาเดี๋ยวเฟิร์นติดสติกเกอร์เอง
ส่วนโฟก็จะแกะ
เฟิร์นแกะสกอตเทปตรงนี้ก่อน
นี่โฟแกะแล้ว ดู โฟแกะ
แต่ว่ามันเป็นอะไรอันนี้มันเป็นตัวเครื่องซักผ้า
จริงด้วย
อันนี้มันเป็นใสๆตรงฝาด้วย
ส่วนอันนี้เป็นที่ปั่น
open ได้ open ปิดเปิด อันนี้เป็นที่ตัก
อันนี้เป็นหลอด
อันนี้เป็นที่รอง อันนี้เป็นแบบพวกมอเตอร์นะคะ สองอันนี้เป็นพวกมอเตอร์ มาแล้วก็มาทำกัน
แกะกันเลยแกะ
หักง่ายมากเลยนะคะ
ง่ายสุดๆเลย
ไม่ได้หักแกะง่ายมากเลยนะคะ
หักนี่มันต้อง ออกมาเลยเครื่องซักผ้าคงแตก
อันนี้แบบว่า นี่แกะได้ง่ายมากเลยนะคะเขาทำดีมากเลย
หนูขอแกะ นี่
ช่วยกันแกะค่ะจะได้เสร็จเร็วๆ
โอ้โหแกะไม่ออก
เฮ้ยแกะ โอ้โหแบบ ดึงแบบว่า จะทำให้มันอาฆาตแค้นเครื่องซักผ้า ดึงแบบว่า
เพราะเครื่องซักผ้า จะปั่นฉี่ของเรา
ไม่ใช่อะไร แกะง่ายมากเลย นี่แกะออกมาแล้วแกะครบทุกส่วนดูก่อนว่ามันประกอบยังไง
ติดอันนี้กันติดอันนี้กัน ประกอบอย่างนี้
อันนี้นะก็เตรียมถาดรองนะคะ ก็เตรียมไว้แล้วก็เป็นอันนี้ นี่จะเป็นอันแบบนี้ก็ต่อลงไปตรงรูนี้นะคะ
งั้นโฟกขอต่อช้อนกับเครื่องซักผ้าไว้ก่อนเลยละกัน
ได้เลยค่ะ ก็เอาอันนี้นะคะ ตัวที่3วางลงไปตรงรูนี้ วางลงไปเลย
หมุนได้แล้วเจ๋งจังเลยเก่งจังเลยเจเฟิร์น
หมุนได้ นี่แล้วเราก็จับไว้ก่อน เราก็เตรียมไอตัวปิดเครื่องซักผ้านะคะ ก็วางครอบลงไป เราก็ต้องดึงข้างในนะคะ เพื่อจัดมัน นี่ต่อเสร็จแล้วพอโฟกช่วยต่อช้อนถึงเร็วนะคะ
เย้ เสร็จแล้ว
นี่ ต่อเสร็จแล้ว ไหนหมุน มีหมุนเครื่องซักผ้าด้วย
หมุนง่ายป่ะเจเฟิร์น
หมุนตรงนี้มันก็หมุนอ่ะ มันหมุน เดี๋ยวนะคะ หมุนตรงนี้ จับตรงนี้แล้วก็หมุน
ต้องเอาของมาลองใส่ให้ดู
เรามาติดกันเลยดีกว่า ติดหน้า เฟิร์นก็จะติดตาก่อนนะคะ แต่มันต้องหันมาทางเฟิร์น เพราะว่ามัน จะทำให้มันสวยๆ น่ารักน่ารัก ใสๆ สไตล์เกาหลีนะคะ
ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดหรือเปล่าว่าตาต้องเท่ากัน
ไม่ต้องรอค่ะ นี่ โอ้ย แป๊บนึงนะคะ เฟิร์นขอยกก่อน
มันไม่เท่ากันน่ะ
ได้ตาแล้ว ได้ตาแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นคิ้วค่ะ
คิ้ว
ต่อไปก็เป็นคิ้วนะคะ เฟิร์น จะค่อยๆติด
หนูขอดูนะ
แต่มันก็น่ารักนะ นี่ หน้าแบบว่า <laughs> มันต่างกับในกล่องมากเลย
เจเฟิร์นอ่ะ
ในกล่องมันดูน่ารักน่ารัก ต่อไปก็จะแปะสกอตเทปตรงนี้นะคะ เอ้ย พลาสเตอร์
สกอตเทป
<laughs> สกอตเทป
ตลกเลยเจเฟิร์น
จะแปะพลาสเตอร์ลงไปนะคะ
อ่ะดา
ต่อไปก็เป็น
วสีเหลือง
นี่ค่ะ เฟิร์นก็ติดเสร็จแล้วตรงนี้นะคะ จะติดยากหน่อย
โฟกก็ช่วยนะ
โฟก็ช่วยแกะสติกเกอร์ โอ้ เป็นเด็กน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะที่ช่วย นี่สวยน่ารักน่ารัก แต่มันต่างจากกล่องหน่อย
ให้ดูข้างๆสิเจฟเฟิร์นให้ดูข้างๆ
<laughs> มันเป็นสีขาว มันดูแบบว่าน่ารัก อันนี้น่ารักของเราแบบว่าน่าเรียบเรียบ <laughs> สบายสบาย
เจฟเฟิร์นหันไปดูข้างนี้ด้วย
นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นพาสเตอร์ นี่ก็จะเป็นของอันนี้ นี่เห็นไหม เฟิร์นนะคะก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้ว ก็เทตรงตามขีดในนี้มันจะมีให้ดูช้อน
เจฟเฟิร์นเทให้เต็มเทให้เต็ม
เราก็จะค่อยๆเทถามว่ากลมกลืนมาก ก็เทลงไปเลย
เครื่องซักผ้าไม่ทำงานแล้ว
นี่ เครื่องซักผ้ากำลังรอผ้ามาปั่นอยู่ ต่อไปก็โฟกเป็นคนเท ไม่เป็นไร
อ่ะงั้นหนูเทเอง
เทค่อยๆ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 ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ
เทเสร็จแล้
นี่เทเสร็จแล้ว
ว
ก็ทำการปิดฝา
แล้วก็
กดปุ่มติดๆไม่มีปุ่มแล้วค่ะ เราต้องหมุนตรงนี้นะคะ หมุนตรงที่ต้องประกอบให้ดู
หมุนเลยหมุน หมุนเลย
หมุนตรง มันเริ่มฟูขึ้นมานะคะ เราขอกลับด้าน หมุนใกล้เสร็จแล้ว มันมีฟองด้วยค่ะ นี่มันมีฟองด้วย
เอาให้มันล้นไปเลย
เอ้ย เดี๋ยวมันหกว่ามันเลอะฝาแล้ว เปิดขึ้นมา นี่เป็นฟอง ฟองทะลักขึ้นมาสีขาวดูกลมกลืนมาก แล้วก็แกะหลอด แล้วก็ดูดผงซักฟอกกันเลยนะคะ
ดูด
นี่ โอ้โห ฟองนี่แบบว่า นี่ฟองทะลักขึ้นมาเลย ดูดกันเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งสิเจฟเฟิร์นรอหนูด้วยเดี๋ยวไปหยิบหลอดแป๊บนึง
เรามาดูดกันเลยดีกว่า
นี่โฟก็มีหลอดแล้วนี่ ดูดเลยเจาะ1 2 3เจาะ หนูยังไม่ได้ดูดเลย
ทำอีกไงเพราะว่าผงยังเหลือ ผงยังเหลือ ผงยังเหลือก็ทำอีกอันนึง เติมน้ำถึงขีดแล้ว
นี่
นี่เฟิร์นเติมน้ำถึงขีดแล้ว
เทผงซักฟอก
ก็ ผงซักฟอกโฟกก็เตรียมไว้แล้ว ก็เทลงไปเลย
เทเลย
ช้อนหนึ่ง แล้วเราก็จะกินผงซักฟอก
ต่อไปเจฟเฟิร์นเท
แล้วเราก็ต้องเอาผ้ามาปั่นเนี่ยค่ะ
โอ้ ก็กินไม่ได้
ผ้ามาปั่น อะไรกินไม่ได้
ก็พอใช้ผ้ามาปั่นด้วยไง
อ้าว ก็เอาผ้าฟองๆไง
อ๋อ
แบบว่าเราใส่ผ้าไปแล้ว
ผ้าขนมกระดาษเหรอ
<laughs> นี่เท
หมดแล้ว
ยังไม่หมดเลยเทให้หมดเลยดีกว่า
หนอ ผงซักฟอก
ไม่ต้องตวงแล้วเหลือนิดเดียว มันทำได้2ครั้งนะคะ ก็ปิดฝา แล้วก็หมุน ตานี้โฟกเป็นคนหมุนนะคะ
หมุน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 
โห เดี๋ยวฟองขึ้นมาเลยอะ อ้าวหมุนหมุน
โอ้โฟขออนุญาตหันมาทางนี้นะคะ
<laughs>
โอ้ไม่ไหวแล้ว
มาเฟิร์นช่วยหมุนนะคะ
มันลื่นมาก
ดูดกันเลยนะคะ เหลือแต่ฟองนะ เพราะกูดน้ำหมดแล้ว
มีปั่นเครื่องซักผ้าต้องค่อยๆหมุนอย่างนี้
ค่อยๆหมุน กดสวิตช์ก็ได้แล้ว กดสวิตช์กดสวิตช์
ติด อ๋อ
ปั่นหลอด เครื่องซักหลอด น้องๆนะคะ ก็อย่าเผลอกินผงซักฟอกจริงๆเข้าไปนะคะ กินไม่ได้นะคะ มันอันตรายมาก คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ดูเด็กกันด้วยนะคะ เผื่อเขาไปกิน ก็กินไม่ได้นะคะ บอกเขาด้วย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งแค่คิว หนึ่งสองแล้ว
สวัสดีค่ะเบิร์ดขอบคุณที่ติดตามเรานะคะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ มีอะไรรีวิว
คลิปหน้ามีอะไรอย่างอื่นขนมถั่วส้มมั้ง